เวลา 14:15 น.วันนี้ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เสด็จไปยังวัดป่าพุทธนิมิตสถิตศรีมาราม อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร ในพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถดิน โอกาสนี้ทรงสงพระบรมสารีริกธาตุและทรงบรรจุในพระกรันก่อนจะอัญเชิญไปประดิษฐานภายในพระเจดีย์แล้วทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาท้ายที่นั่งบูชาพระบรมสารีริกธาตุจากนั้นทรงพระสุรายทรงเจิมทรงปิดทองลูกนิมิตแล้วทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถดินอุโบสถหลังใหม่ของวัดซึ่งสำนักงานเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชขอความร่วมมือจากกรมราชทัณฑ์ในการก่อสร้างอุโบสถดินวิเวกอาสมกุฏิดินและพระเจดีย์สำหรับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบ84พรรษาโดยก่อสร้างทดแทนศาสนสถานเดิมที่ทรุดโทรมซึ่งได้นำแนวคิดจากการทำบ้านดินของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเรือนจำชั่วคราวเขากลิ้งจังหวัดเพชรบุรีพร้อมทั้งให้ผู้ต้องขังที่มีความประพฤติดีจากเรือนจำจังหวัดสกลนครทำการก่อสร้างร่วมกับชาวบ้านห้วยยางส่งผลให้เกิดทัศนคติที่ดีและเกิดการยอมรับระหว่างผู้ต้องขังกับชุมชนและให้โอกาสทำประโยชน์ตอบแทนกลับคืนสู่ชุมชนตามกระบวนการยุติธรรมเชิงสมานฉันท์โดยสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ประทานพระพุทธรูปหยกปางสมาธิหน้าตัก9นิ้วจากประเทศอินเดียมาประดิษฐานเป็นพระประธานอุโบสถและประทานนามว่าพระพุทธศรีสุวัฒนเทวรัตนมุนีและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาประทานพระอนุญาตให้เชิญพระนามพอพอประดิษฐานที่หน้าบันอุโบสถนับเป็นอุโบสถดินแห่งแรกของประเทศและเป็นต้นแบบวัดพอเพียง ต่อมาเสด็จไปยังโรงเรียนบ้านห้วยยางทรงวางศิลาฤกษ์ห้องสมุดดินซึ่งสร้างขึ้นตามแนวคิดจากโครงการก่อสร้างอุโบสถดินวิเวกอาสมกุฏิดินตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงวัดป่าพุทธนิมิตสถิตศรีมารามโดยนำแบบก่อสร้างห้องสมุดดินของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเรือนจำชั่วคราวเขากลิ้งจังหวัดเพชรบุรีเป็นต้นแบบและเรือนจำจังหวัดสกลนครนำผู้ต้องขังที่ก่อสร้างอุโบสถดินมาถ่ายทอดความรู้การก่อสร้างแก่นักเรียนและอาสาสมัครท้องถิ่นโดยมีขนาดกว้าง 5 เมตร ยาว 15 เมตรพร้อมด้วยอาคารแสดงผลงานของโรงเรียนกำหนดแล้วเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์ 2556 ซึ่งจะเป็นห้องสมุดดินแห่งแรกของจังหวัดสกลนครในการนี้ประธานหนังสือสำหรับนำเข้าห้องสมุดซึ่งจะเป็นแหล่งความรู้แก่นักเรียนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวม 238 คน
และเกล้ากระหม่อมควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด
จากนั้นเสด็จไปยังอ่างเก็บน้ำห้วยโทห้วยยางอันเนื่องมาจากพระราชดำริทรงเปิดศาลาอนุสรณ์ทรงงามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษาซึ่งส่วนราชการอำเภอโคกศรีสุพรรณองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าโพนค้อและชาวจังหวัดสกลนครร่วมกันสร้างขึ้นทดแทนศาลาทรงงานหลังเดิม